กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาทางบ้านบึงมะลู่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าป้าอ๋อยเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีได้ว่าซั่นฝันดี แต่ว่าตามจริงนั่นตัวเลขนั่น เพิ่นบอกมาและครับครั้งหนึ่งคลิปหนึ่งที่พอเที่ยงมาติดตามเนาะครับผมตั้งแต่ต้นวีคพุ่นเพิ่นบอก192 193เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะแต่ว่าเพิ่นฝันดีงวดนี้ฝันดีอีกให้พอเที่ยงมาเอาคลิปอีกแน่ว่าซั่นไปบอก FC แฟนช่องแน่พอเที่ยงก็ฟ้าวมาครับท่านผู้ชม แต่ว่าจะฝันดีแนวใดแน่ เฮาก็ต้องไปฟังจากปากป้าอ๋อยนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพูดบ้านป้าอ๋อยอยู่ทางหลังพุ่นครับผมไปครับท่านผู้ชมบ่หลายยายห่างเฮาไปฟังจากปากป้าอ๋อยพร้อมๆกันเลยว่าป้าอ๋อยฝันดีเป็นเลขตัวใหม่หรือเลขตัวเก่าหรือเป็นเลขแนวใดต้องไปฟังจากปากป้าอ๋อยถึงจะฮู้จักเนาะครับเนาะไปครับผมเดี๋ยวไปฟังนำปากป้าอ๋อยพร้อมๆกันเลยครับผม
เพิ่น <laughs> บ่ให้บ่าวแอมบ่ได้
กราบสวัสดีครับป้าอ๋อยกราบสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ได้ยินว่าข่าวว่าป้าอ๋อยเพิ่นฝันดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตัวเลข ก็ต้องไปฟังนำป้าอ๋อยเพราะว่าพอเที่ยงอาจจะย้อนคลิปไปตอนที่ป้าอ๋อยบอกเป็นคลิปแรกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขเป็นตัวใด แต่ว่าป้าอ๋อยได้ยินข่าวว่าฝันดีแห้งได้ตัวเลขมาแล้วฝันดีแห้งมันจะฝันดีแนวใดจะเป็นเลขตัวใหม่หรือว่าเป็นเลขตัวเก่า เฮาก็ต้องไปฟังจากปากป้าอ๋อยพร้อมๆกันเนาะ อันตอนที่แรกนั้นฝันว่าจังไดก็คือป้าอ๋อยเหรอ
อ๋อฝันว่า ฝันเห็นคนเฒ่าสองคน เกี่ยวข้าวอยู่หน้าธงเก่าเพิ่นว่าในฝันน่ะ เกี่ยวข้าวอยู่หน้าธงเก่าคนเฒ่าสองคนเพิ่นเกี่ยวข้าว ก็เจ้าของผู้หนึ่งเจ้าของบ่ได้เกี่ยวดอกก็เลยเป็นสามคน
เป็นสาม
ก็เลยว่าเออกูฝันแนวนี้กูฝันเลขบ่ ก็เลยมาคิดเบิ่ง ฝันเลขแน่นอนล่ะคิดว่าคันฝันแปลกๆแนวนี้
ครับ
ฝันแต่ตองวด
ฝันแต่ต้นวีคุณ
ฝันแต่ต้นวิกพุ่น ผู้เฒ่าสองคนเกี่ยวข้าวก็ รวมทั้งเจ้าของก็เป็นสามคน ก็เลยคิดว่าจังไดก็เป็นเลขแน่นอนถ้าฝันบ่ตัว คิดว่า
ครับ
ถ้าเป็นเลขอะ ผู้เฒ่านี่ก็สิตีว่าจังไดก็สิ99หรือว่า92บ่
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
คนเฒ่าผู้เฒ่าสองคนแต่ว่า
สองคนก็สิสองกันตัวเนาะ
ผู้เฒ่าสองคนแต่ว่าเลขสอง คือสิมา งวดนี้ คนเฒ่าสองคน
ได้ยินข่าวว่าสูตรประพูนมาแห้งได้เลขสอง
เกี่ยวข้าว 92แล้วคิดว่า
92 93แล้วผมว่า
92กับ93 3กับเจ้าของนี่ล่ะ
แมน
คิดว่า ถ้ามันเป็นเลข ก็
ถ้าเป็นเลขก็จะเป็น92 93
92 93คิดว่า
ถ้า3ตัวเลยบัดนี้
3โตก็เอา บัดเมื่อคืนนี่เพิ่นมาย่ำบ่
โอ้ โหมื้อคืนนี่ฝันอีก
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนฝันอีกเพิ่นมาย่ำบ่เพิ่นฝันว่า เจกฝันเห็นเจก อันเอาเสื้อผ้ามากองไว้บักหลายมีแต่เสื้อผ้า ก็จะมันได้เก็บเอาเบิดคืนเก็บเอาแต่เสื้อผ้านั่นล่ะเย็บเลือกหาเลือกต้มงามได้หลายเสื้อผ้านั่น สงสัยคือสิแม่นเพิ่นมาย่ำเลขคุ้มนี่บ่ วะ
มันได้สิ่งใดของจังซี่เนาะป้าเนาะ
มันได้สิ่งได้ของยันเพิ่นมาย่ำบ่ หรือ
เพราะว่า
ว่าเป็น792บ่เจ็ก
792 793มันแล้ว
792 793บ่
พอเจกเนาะเจกก็ต้องเจ็ด
จังว่าเจ็ก ก็คิดว่า
เอาของมาให้บัดนี้
เอาของมาให้
เพราะว่า
มีแต่เสื้อผ้า
คลิปแรกได้แค่2ตัวได้เลข2ตัว92 93แต่ว่าเพิ่นมาย้ำให้อีกคือเอาสิ่งเอาของมาให้เต็มมะยะเลย
เอา7แล้วใส่บาทนี่792
แต่ว่ามีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวบ่ป่ะ
มีแต่เสื้อผ้า
แต่ว่าหันหลาย
หลายแห้ง ได้ก็จะมันได้คักได้แน่ได้หลาย โอ้ยตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าโอ้ กูคือได้ของหลายกูสิได้หยังน้อนี่ ได้เลขบ่ก็เลยคิดว่า เพราะว่าได้เสื้อผ้าหลายแห้ง บัดนี้ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวฝันยาวแห้งเด้
เอาเว้าอีกี้
บัดน ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าเพิ่นว่าอ้าว <laughs> จังได๋ไปฝันเห็นผู้บ่าวเก่าจังบ่ได้คิดอีหยังก็เลยว่านะ
ฝันเห็นผู้บ่าวเก่า
สมมุติว่า อัน ฝันเกี่ยวเขาเจ้า เพิ่นมาหาเพิ่นว่า
ครับ
เขามาหา เป็นผู้บ่าวเก่าเหรอเว้าง่ายๆสมัยนั้นนะ จังได๋จักไปฝันเห็นเขา ก็เลยว่าเลขนี่จังได๋ก็เก่าๆล่ะเด้อว่า
ตัวเก่ากับตัวฝันต้นวิ่งกันแล้ว
โตเก่าสิแต่ คิดว่าโตฝันอันต้นวิกได้คิดว่า
ฝันต่องวดน่ะเนาะ
ฝันต่องวด
คันตัวเก่ามันก็เป็นอย่างซั่นตัว
คนเก่า หน้าก็หน้าทรงเก่าผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าเก่าๆผู้เฒ่าแต่โบราณก็เลยคิดว่าจังไดก็
ผู้เฒ่าแต่โบราณ
เลขตัวนั้นล่ะคือคันมันฝันว่าตัว
92 93
792 793
ถ้า3ตัวเป็น792 793
คิดว่า มันสิแม่นหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะ
มันก็บ่ฮู้จักแล้วเนาะป้าเนาะคันไผฮู้ก็ขายหน้าซื้อเนาะแม่ไผเนาะ
เอ้ยขายหน้าสื่อแล้วขายให้สื่อเลยสิ
ว่าเที่ยงก็บ่หารอยเฮ็ดคลิปหรอกก็สิขายหน้าตาซื้อเอาโลดจะบ่เมื่อย
ฝันคักได้คักอีหลีได้คักได้แน่อีหลี
แต่ว่าเฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป้าเนาะให้แค่เป็นแนวทางครับผมเพราะว่าอย่างป้าอ๋อยนี่เพิ่นก็ฝันแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม
เศรษฐีเรือนใหม่นี่ล่ะ
ฝันแม่น
ครัวก็บ่หามาฝากนะ
หลายๆงวดที่พ่อเที่ยงเคยมาถามนำป้าอ๋อยว่าจะฝันเห็นหมู่คู่เห็นตำรวจจังซี่ก็โอ้ตรงเป๊ะได้ครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็บ่แน่ก็อาจจะเป็นอีกงวดหนึงก็ได้ครับที่ป้าอ๋อยฝัน
อัน ตรงมาหลายงวดอยู่
หลาย5งวด6งวดเนาะป้าอ๋อยเนาะ
5 งวด6งวดอยู่ปีนี้
ตั้งแต่พ่อกันตั้งแต่ไปหาหนักหน่อยพุ่นเนาะ
คันว่าฝันเห็นกล้วยก็เห็นกล้วยหอยโอนโตนเต้นอยู่
อันนี้ไปใช้ก่อนไปนอนโรงพยาบาลบ่
ก็ ก็เลยว่าผู้ใดจะได้เงินก็ซื้อเด้อ59เพิ่นว่า เจ้าของก็ได้อยู่ก็ได้หลายเติบ ก็มันก็ออก59อีหลี
ถือเบิดโรงพยาบาลเดียวครับงวดนั้นว่าซั่น <laughs> บอกเทิงอันพี่น้องเขาเจ้ามาเฝ้าไข้แบกบอกเทิงคุณหมอพยาบาลว่าซั่น
บัดมื้อนึงฝันเห็นเฮือนพ่อจา บัดว่าถามเขาเจ้าเขาบ้านเลขที่เขาเจ้านั่น06 มันออก 06 มื้อนั้น
ก็ตรงเป๊ะเนาะ ก็ตรงเป๊ะเนาะ
มื้อนั้นมันก็06อีหลี
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ ปล่อยว่า มัก792 793
มันสิแม่นคือฝันเห็นคู่บ่คันฝันเห็นคู่ของมัน เป็น53 52คันฝันเห็นคู่
แต่ว่าก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ายังป้าอ๋อยนี่เคยฝันแม่นอยู่แล้ว พอเที่ยงก็มั่นใจนะป้าอ๋อยมีน้ำซ้ำยังว่าฝัน ต้องเอามาฝันอีกครั้งหนึ่งว่ามีเจกเอาเสื้อผ้ามาให้เต็มเฮือนเต็มซ่านมาเออคันเต็มเฮือนเต็มซ่านต้องถามบ้านเลขที่นำเด้
บ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่
คันเอามาให้เต็มเฮือนเต็มซ่านต้องถามเลขที่นำ
บ้านเลขที่บ่แม่น128บ่อยู่นี่
128
128เขียนลงในใหญ่ เออ128 อันนี้ 192ขึ้นลงแต้มเดียวทันตัวนี้
บ้านเลขที่ 128
เออมันก็บ่ได้หนีไกลกันได้128 1 192เออตัวเลขนี่บ่ไกลกันครับท่านผู้ชม
128 182นั่นล่ะ คันฝันบ่ตัวก็คิดว่าเป็นเลขนั่นล่ะแล้วว่าสิตีถูกบ่ ผู้ฝันนี่
มันก็น่าจะเป็นจังซั่นเนาะไผเนาะ ผู้เฒ่าสองคนผู้เฒ่าก็น้ำเก่าเนาะ
ผู้เฒ่าก็น้ำเก่า
ใช้
128บ่
ไปตีอิหยังยาก
128
ยังไม่ได้ใส่128
เออ
127
128 729 1กับ7ก็เป็นตัวเดียวกันจังซี่นะครับท่านผู้ชม
1กับ 7ก็ตัวเดียวกันตัวนี้ก็เป็น
เลขวันนี้
แต่ว่า งวดนี้สงสัยเขาเพิ่นสิมาย้ำป้าล่ะเพิ่นงวดสุดท้าย
จังว่าเพิ่นสิมาย้ำบ่
ย้ำแล้วมันก็เป็นเลขตัวเก่ามันก็
มันคันฟังเบิ่ง
เพราะว่ามันมีแต่แนวเก่าๆฝันเกี่ยว
แม่น
แนวเก่าๆมีน้ำซ้ำ
คนก็คนเก่าๆ
มีน้ำซ้ำก็ได้สิ่งใดของเจกเอามาให้พร้อม
ได้สิ่งได้ของเจ๊กเอามาให้ กองจุนพูนโอ้ยจะมันได้คักได้แน่อ้าวว่าซั่น
หรือสิย้ำมาบอกว่าเลขตัวเลขหนึ่งมันเป็นเลขเจ็ดบ่
ที่แรกที่ว่าที่แรกนั่นคุยกันว่าเป็นเลขหนึ่งเนาะ
จักว่า
แม่น
1 192
192
192
บัดนี้บ่แม่นมัน
แม่น
เป็น
สิเป็น792บ่
792บ่
เพิ่นอาจจะว่าบ่แม่นเลขหนึ่งหรืออาจจะเป็น792จังซี่นะ
อาจจะเป็น 792บ่จังว่า
เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่ก็128ก็ใกล้เคียงกันครับ128ถ้าเลขของอันปไว้ก็ 92ถ้ามันเพียงแต่ว่ามันสลับหน้าสลับหลังเนาะเก่าเลข2กับเลขเก่าก็เลขเก่าเนาะ มันสลับกันไปสลับกันมา เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพอเที่ยงกันมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับนี่ตัวเลขของป้าอ๋อยครับผม แต่ว่าก่อนจะเบิ่งตัวเลขเข้ากะขอขอบคุญขอบคุณป้าอ๋อยที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดให้แบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะเพราะว่าป้าอ๋อยเองเคยฝันแม่นดีๆครับท่านผู้ชมหางวด6งวดที่พอเที่ยงมาติดตามปรากฏว่าเขาอีดีครับผมเนาะแต่งวดที่ผ่านมานี่บ่ได้ป้าอ๋อยเพิ่นบ่ฝันก็เลยบ่ได้คลิป พอดีงวดนี้ว่าฝันต่อวีคพอเที่ยงได้ฝ่าวมาแล้วเฮ็ดที่ไปแล้วคลิปนึงแต่ว่าคลิปที่2นี่ป้าอ๋อยฝันดีก็เลยอยาก บอกพี่บอกน้องอีกครั้งหนึง ว่าตัวเลข3ตัวจากเลข1เป็นเลข7เอาสุดท้ายก็ขอบคุณขอบคุณป้าอ๋อยเด้อครับที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนับกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ตัวเลขของป้าอ๋อยป้าฝันแม่นครับผม เป็นงวดของวันที่16กรกฎาคมแนมเบิ่งคือจังว่าสิหลายเนาะท่านผู้ชมแนมเบิ่งคือจังมันหลายมันบ่แม่นหลายเด้อครับ
มาเบิ่งน้ำอันเลขรายวันมันมี92เสย
คือตอนแรกคลิปแรกที่พ่อเที่ยงมาติดตามที่ป้าอ๋อยฝันต่อวีคนั่นครับผมชนวีคนั่นเพิ่นว่าเป็น192 192เนาะแต่ว่าเลข2ตัวเพิ่นมา92 93แต่ว่าพอเที่ยงว่ามาฝันอีกงวดหนึงว่าเจ๊กเอาเสื้อผ้ามาให้เต็มมาเนี่ย มันจะเป็นเลข7บ่ก็เลยว่า792 793นะครับเนาะส่วนเอามาให้ได้หลายอยู่บ้านป้าอ๋อยก็คือ128บ้านเลขที่เพราะว่าคันพ่อเที่ยงบ่บอกว่าบ้านเลขที่หยังนี่ พ่อเที่ยงมาเชื่อใจแน่นอนว่า FC ต้องคอมเมนต์มาถามเนาะก็บอกไปเลยนำกันเลยครับผม192 193แต่ว่าเจ็ดก็คือ7ก็คือปล่อยว่าน่าจะเป็น792 793แล้วก็128บ้านเลขที่เอาใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ดา channel เด้อครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคำพูดใดที่พ่อเที่ยงบอกบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะครับผมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมั่นหมานกันสุขทุกคนคลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับป๋อยสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ แม่ไพ่กับมาครับมื้อนี้นั่งเล่นน้ำกันโดนเตียวบละพอจะถามน้องพุ่มโยคนว่าน้องพุ่มว่าได้เว้าอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่าอีกเล็กน้อยจังคอยเอาคลิปน้องพุ่ม
92 หน้านี้ก็ 92 หน้ารุ่นก็ 92เด้อ